รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสนับสนุนนักเรียนไทยที่มีศักยภาพทางวิชาการดีเด่น และมีคุณธรรม ให้มีโอกาสไปศึกษายังต่างประเทศจนถึงขั้นสูงสุด และนำความรู้กลับมาทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไป โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับมูลนิธิอนันทมหิดล เสนอรายการ หนึ่งในพระราชดำริ
ทุกๆ1 ชั่วโมง อุบัติเหตุทางถนนฆ่าชีวิตคนไทยอย่างน้อย1 คน ในแต่ละปี ทั่วโลกมีคนมากกว่า 1,300,000 คนเสียชีวิตบนท้องถนน และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นถึง 20 ล้านคนในอีก 10 ปีข้างหน้า เราจะสามารถข้ามพ้นความสูญเสียนี้ได้อย่างไร นี่คือรถสำรวจสภาพความปลอดภัยทางถนน เป็นเทคโนโลยีต้นแบบที่มาจากความร่วมมือของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกรมทางหลวงชนบท นับเป็นก้าวใหม่ครั้งสำคัญของการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยทางถนนของไทย สู่มาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก ด้วยความหวังที่ว่าจะเป็นอีกหนทางที่จะพาเราข้ามผ่านความสูญเสียในครั้งนี้ไปได้ในการประชุมขององค์การสหประชาชาติที่กรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สมาชิก 140 ประเทศทั่วโลก ตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาอุบัติภัยทางถนน ที่คนทั้งโลกกำลังเผชิญ จึงมีมติร่วมกันว่า จะยกระดับความปลอดภัยบนท้องถนน ให้เป็นวาระที่สำคัญระดับโลก โดยมีเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุลงให้ได้ครึ่งหนึ่งในอีก 10 ปีข้างหน้า ขณะที่สถานการณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนเป็นเรื่องที่คนทั่วโลกจับตามอง ดร.จิตติชัย รุจนกนกนาค จากภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2542 เป็นอีกผู้หนึ่งที่เล็งเห็นถึงความสูญเสียจากปัญหาความปลอดภัยทางถนน ที่ปีหนึ่งๆสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยมากกว่า 200,000 ล้านบาท
สาเหตุหลักของอุบัติภัยทางถนนนะครับเกิดจาก3สาเหตุสำคัญนะครับปัจจัย 1 อาจจะเกิดจากปัจจัยทาง ผู้ขับขี่เองนะครับส่วนที่ 2 คือในส่วนของยานพาหนะนะครับและส่วนที่3นะครับก็คือส่วนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของการออกแบบระบบถนนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆบนถนนนะครับเพื่อที่ให้เกิดความปลอดภัยถนนปลอดภัยนะครับคือถนนที่ได้รับการออกแบบและก่อสร้างนะครับรวมทั้งการบำรุงรักษานะครับอย่างถูกต้องตามหลักมาตรฐานทางวิศวกรรมนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับทุกคนนะครับได้รับความปลอดภัยนะครับปราศจากอุบัติเหตุครับ
ดร.จิตติชัยศึกษาพบว่า อุบัติเหตุแต่ละครั้งอาจไม่ได้เกิดจากปัจจัยใดเพียงปัจจัยเดียว แต่บางครั้งมาจากหลายๆปัจจัยร่วมกันกลายเป็นห่วงโซ่ที่ซับซ้อน แต่ถ้าเราสามารถลดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งได้ก็เท่ากับว่า เราช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเช่นกัน และปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือเรื่องของคน เพราะแม้จะมีกฎหมายจราจรบังคับใช้มากมาย แต่ก็ไม่อาจรับประกันได้ว่าผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนจะปฏิบัติตาม คนจึงเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้ยากที่สุด แต่เราสามารถป้องกันปัจจัยอื่นๆเพื่อตัดวงจรความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ ดร.จิตติชัยมองว่าการพัฒนาระบบงานวิศวกรรมเพื่อถนนปลอดภัยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการแก้ปัญหาอุบัติภัยทางถนนที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นในขณะนี้
วิศวกรรมนะครับก็คือ ศาสตร์ทางด้านหนึ่งนะครับความรู้ทางด้านหนึ่งที่มีการประยุกต์ใช้ความรู้ในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เพื่อที่จะสร้างเทคโนโลยีต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับต่อมนุษย์นะครับ ระบบงานทางวิศวกรรมความปลอดภัยทางถนนนะครับก็คือ การประยุกต์ใช้องค์ความรู้ทางวิศวกรรมหลายแขนงนะครับได้แก่วิศวกรรมขนส่งวิศวกรรมจราจรแล้วก็วิศวกรรมการทางรวมถึงวิศวกรรมในการจัดการบริหารระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทำให้ถนนนะครับสามารถมีการใช้งานได้อย่างปลอดภัย
ระบบงานวิศวกรรมเพื่อถนนปลอดภัยจะเข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของการวางแผน การออกแบบ การดำเนินการ และการตรวจสอบ ปรับปรุงแก้ไขในทุกๆด้าน เพื่อให้ได้ถนนที่มีมาตรฐานและปลอดภัย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุลงได้ แต่ในประเทศไทยมีถนนจำนวนมาก และการสร้างถนนในชนบทส่วนใหญ่ มักสร้างตามแนวถนนเดิมที่ชาวบ้านทำเป็นทางอยู่ก่อนแล้ว ถนนเหล่านี้ไม่ได้ออกแบบและสร้างอย่างถูกต้องตามหลักทางวิศวกรรม ทำให้มีจุดเสี่ยงอันตรายได้ง่าย จึงจำเป็นจะต้องสำรวจสภาพความปลอดภัยของถนนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
โดยเราจะต้องมีการตรวจตราสภาพสายทางอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าสายทางมีการใช้งานอยู่ตลอดทุกวันนะครับ การสำรวจสภาพทางนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของวิศวกรรมความปลอดภัยทางถนนนะครับ หลักๆก็มีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับ ในส่วนที่ 1 ก็คือในส่วนของสภาพทางเรขาคณิตของสายทาง ได้แก่เรื่องของความออกแบบความกว้างความยาวของถนนนะครับ การออกแบบรูปตัดต่างๆ รูปตัดขวางของถนนนะครับ ก็ในเรื่องของ สภาพทางโค้งหรือความกว้างช่องทางจราจรนะครับ หรือแม้กระทั่งสภาพผิวทางก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้มีการตรวจสอบทั้งสภาพทางเรขาคณิตและสภาพผิวทางอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับ ก็จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ครับ
ดร.จิตติชัยและคณะวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงร่วมมือกับกรมทางหลวงชนบท พัฒนารถสำรวจสภาพความปลอดภัยทางถนน ที่เป็นเทคโนโลยีต้นแบบ เพื่อใช้สำรวจความเสียหายสภาพทางเรขาคณิตของถนนขึ้นมาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก สภาพทางเรขาคณิตหมายถึงลักษณะรูปร่างของถนนที่ผู้ใช้รถใช้ถนนมองเห็น สภาพทางเรขาคณิตที่ดีควรจะมีโครงสร้างต่างๆกลมกลืนเข้ากับสภาพภูมิทัศน์โดยรอบ หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงลักษณะของถนนแบบทันทีทันใด และต้องออกแบบให้สอดคล้องกับความคาดคะเนของผู้ขับขี่ คนขับยานพาหนะต้องสามารถมองเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าได้ไกลเพียงพอที่จะตัดสินใจล่วงหน้าว่าจะหยุดหรือแซงได้ทันท่วงที สภาพทางเรขาคณิตที่เหมาะสมจะช่วยให้โอกาสการเกิดอุบัติเหตุลดลงหรือลดความรุนแรงของอุบัติเหตุลงได้ ในต่างประเทศมีการคิดค้นเทคโนโลยีการสำรวจแบบอัตโนมัติขึ้นมาใช้อย่างแพร่หลาย แต่ถ้าเราจะนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด และวิธีการประมวลผลยังไม่สอดคล้องกับสภาพถนนในประเทศไทยนัก
ในอดีตนั้นนะครับการสำรวจความปลอดภัยทางถนนนั้นนะครับจะทำโดยการใช้ผู้สำรวจนะครับทำการเดินตรวจตามเส้นทางนะครับแล้วก็มีแบบฟอร์มสำหรับการประเมินผล การใช้ผู้สำรวจโดยตรงเนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะได้เห็นสภาพถนนจริงๆนะครับแต่เนื่องจากเรา